สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เพจที่นี่อ่างทองจะพาทุกๆคนได้มาชมกับจิตรกรรมฝาผนังฝีมือช่างชาวบ้านที่งดงามที่สุดของอำเภอวิเศษชัยชาญและเป็นหนึ่งใน UnseenAngthong ที่ต้องห้ามพลาดกันนะครับที่วัดเขียนตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับภาพงานจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถวัดเขียนนั้นโดยที่เห็นในปัจจุบันจะเป็นการปรับปรุงบางส่วนจากของเดิมครับซึ่งถูกน้ำฝนชาล้างภาพเขียนไปจนเกิดความเสียหายต่อมาเมื่อมีข่าวแพร่สะพัดออกไปได้มีผู้ที่สนใจได้เดินทางมาชมความงดงามรวมถึงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดกฐินที่วัดเขียนและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการซ่อมแซมพระอุโบสถโดยให้คงรักษาสภาพเดิมไว้สำหรับภาพวาดจิตรกรรมที่ปรากฏบนฝาผนังนั้นเป็นเรื่องราวในวรรณคดีไทยแสดงถึงความอ่อนช้อยสวยงามคุณผู้ชมสามารถจะมาชมความงดงามของภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามที่สุดของอำเภอวิเศษชัยชาญกันได้ครับที่วัดเขียนอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองกันได้เลยนะครับ